อัตลักษณ์หนึ่งเดียวของโลก เปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับชุมชนวัฒนธรรมบ้านวัวลาย ภูมิใจเสนอ ภูมิปัญญาล้านนา ในงาน เปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ ณ วัดเจดีย์หลวง ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนบ้านวัวลาย กัสลาเครื่องเงินเครื่องเขิน และหัตถกรรมล้านนา การออกห้านสินค้าและอาหารพื้นเมือง พร้อมการแสดงดนตรีและนาฏศิลป์ล้านนาแห่งคับคั่ง
เปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม ณ วัดเจดีย์หลวง
เจิญมาแอว มหัศจรรย์วัฒนธรรมบ้านวัวลายเจ้า
Welcome to Heritage of บ้านวัวลาย nine to thirteen November twenty eleven at วัดเจดีย์หลวง Temple
จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมและมีประวัติศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์หลักทั้งทางด้านผู้คน สิ่งแวดล้อม บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติ ตลอดจนยังได้มีการต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดดึงดูดหลายด้าน ทั้งแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมการท่องเที่ยว โครงการถนนคนเดินของจังหวัดเชียงใหม่ จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งมีการจำหน่ายสินค้าหัตถกรรม ของที่ระลึกรวมถึงสินค้าสำหรับนักท่องเที่ยวในถนนหลายสายของจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งถนนราชดำเนิน และถนนวัวลาย ปัจจุบัน สินค้าและวัฒนธรรมจากแหล่งอื่น ไหลเข้ามาสู่ถนนคนเดินของจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ภาพลักษณ์ของความเป็นเชียงใหม่กำลังจะสูญหายไป และนักท่องเที่ยวที่เดินชมถนนคนเดินมีความเข้าใจ และมีทัศนคติต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่เปลี่ยนแปลงไปทำให้อนาคตอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวลดลง ดังนั้นจังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดกิจกรรม ภายใต้โครงการถนนสายวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อสร้างกิจกรรมที่ยังคงเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิด เชียงใหม่เมืองสร้างสรรค์ หัตถกรรมเชิงสร้างสรรค์ และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งได้มีการจัดงานเปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย โดยใช้ถนนคนเดินวัวลาย ชุมชนวัดศรีสุพรรณ ชุมชนวัดหมื่นสาร และชุมชนวัดนันทาราม เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความสง่างามทางวัฒนธรรม และสัมผัสวิถีชีวิต วัฒนธรรมบ้านวัวลาย กาดสลา เครื่องเงิน เครื่องเขิน และหัตถกรรมล้านนา และการออกร้านสินค้าทางวัฒนธรรม อาหารพื้นเมือง การแสดงดนตรีและนาฏศิลป์ล้านนา รวมทั้งการสาธิตอาชีพดั้งเดิม ภูมิปัญญาท้องถิ่นล้านนา The heritage of Ban Wualai in the southern part of Chiang Mai, outside Chiang Mai Gateway, lay the Wualai district. This is the historical center of silver and lacquer making in Chiang Mai. Due to many different reasons, there are only about thirty silversmiths and some lacquersmiths left today. In the narrow street behind the heavy traffic main street of Wualai, you can still hear the hammering from the silversmith, lacquersmith, and get an insight to the silver and lacquer culture of Lanna. Today, the diligent people of Wualai are trying to revitalize this district again. One way to doing it is the creation of splendid silver aluminum pavilion in the temple, Wat Muen San, and the Silver Temple, both Wat Sri Suphan in Wualai. If you visit Chiang Mai, take your time to visit the heritage of Ban Wualai. From now on until the end of this year, thirty-first on December twenty eleven. Every late Saturday afternoon, Wualai turns into the culture walking street. Welcome to the heritage of Ban Wualai. The heritage of Ban Wualai, Culture Street, the night market at Ban Wualai Community. Visit Wualai Silver and Lacquer Street. Here, the hammering from the silversmith, lacquersmith, and get an insight to the heritage of Ban Wualai. Cultural product at Lanna Food Show, Lanna Music and Dance Show. Welcome to the heritage of Ban Wualai from now on until the end of this year, thirty-first December twenty eleven. Every late Saturday afternoon, Wualai turned into the culture walking street.